สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการ ประกอบพานไหว้ครูอีกหนึ่งแบบนะครับ ในแบบนี้นะครับ ที่เห็นเด่น เราจะใช้เป็นตัวพานพุ่มนะครับ แล้วก็ จะมีในตัวแบบ สำหรับประกอบพานเสริมเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของมาลัยนะครับ ที่ใช้สำหรับ ประกอบในพานไหว้ครูนะครับ ขั้นแรกนะครับก่อนที่จะ ประกอบส่วนใดๆก็คือประกอบในส่วนของ ยึดของตัวไอ โครงพานนะครับ ติดกับตัวพานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขนาดที่ใช้นะครับโฟมกลมขนาด อยู่ที่10 นิ้วนะครับ ห่อพีชใบตองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมายึดเข้ากับ ตัวพาน แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็นชั้นที่2นะครับ ที่ นำมาประกอบเข้ากับ พานนะครับ จะใช้เป็น ตัดขนาดอยู่ที่6 นิ้วนะครับ ในส่วนนี้ก็คือพานนี้จะใช้เป็นพาน สำหรับผู้ชายก็คือเป็นพาน ธูปเทียนนะครับ เป็นรูปลักษณะของธูปเทียนพนมนะครับ หรือ อาจจะเรียกว่าเทียนแพแบบตั้งนะครับ ใช้ไม้ยาวนะครับ ยึด ธูปเทียนเข้ากับตัวโครงให้เรียบร้อยนะครับ จำเป็นต้องใช้ไม้อันยาวแล้วก็ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ยึดตัว ธูปเทียนของเราให้อยู่เข้ากับพาน ต่อไปนะครับก็ทำการประกอบ แบบบัวนะครับ ตัวแบบ เข้ากับพานนะครับ 1พานจะใช้แบบอยู่ที่6 ชิ้นนะครับ 6 อัน อันนี้จะมี ตอนที่ทำก็คือจะ ใส่ลวดไปด้วยเพื่อที่จะง่ายต่อการประกอบนะครับ กะระยะเอานะครับให้ ใน1พานให้วางแบบได้6ตัวพอดีนะครับ แล้วก็อีกพานหนึ่งนะครับจะเป็นพาน สำหรับ ใส่ตัวพุ่มนะครับพุ่มดอกรัก อันนี้จะเป็น พุ่ม โฟมแล้วก็ติด กลีบดอกรักนะครับ โดยใช้ปืนกาว ในการติดทีละกลีบทีละกลีบนะครับ นี้ ช่างทิก็จะติดแบบก่อนนะครับก่อนที่จะ นำพุ่มมาติดนะครับ ต่อไปก็เอาพุ่มมาติดนะครับ พุ่มทรงนี้ที่เพื่อนเห็นนะครับเขาเรียกว่าพุ่มทรงเข้าบินนะครับ สามารถ ถ้าใครรู้จัก ร้านที่ปากคลองตลาดก็สามารถสั่งมา พร้อมกับดอกไม้ได้เลยนะครับหรือว่า จะไปฝากสั่งกับที่ร้านดอกไม้ที่เขาสั่งดอกไม้ประจำอยู่แล้วนะครับ บอกเขาว่าเป็นพุ่มทรงเข้าบินนะครับจะเป็นทรงที่สวย แล้วก็ใช้ไม้ยาวนะครับยึด ตัวพุ่มให้ติดกับพานนะครับ ต่อไปนะครับก็นำมาลัยแบนนะครับนำมาคาด เข้ากับธูปเทียนนะครับ มาลัยแบนอันนี้จะเป็นมาลัยแบนกุหลาบนะครับที่ทางร้านร้อยเองนะครับ มัดอ้อมธูปเทียน มัดอ้อมในตัวเทียนนะครับให้เรียบร้อย ในส่วนของด้านบนนะครับก็จะใช้มาลัยซีกดอกรักนะครับคาด กะระยะทั้งที่กำลังกะระยะแล้วก็ส่วนในส่วนที่เกินก็จะ แยกออกไว้ บางส่วนนะครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับเอาไว้ รัดในส่วนของตรงกลางนะครับ ไม่ใช่ตรงกลางจะเป็นด้านบนนะครับ รัดในส่วนของบริเวณที่เป็นธูปนะครับประดับ แล้วก็จะมีมาลัยซี่ ดอกรักอันเล็กๆนะครับปัก วางไว้ข้างบนอีกทีหนึ่ง เรียงขนาดไปในแต่ละ ชั้นนะครับขนาดความยาว ก็จากนั้นก็คือทำการยึด ตัวมาลัยนะครับด้วยตะปูเข็ม อันเล็กนะครับ กันไม่ให้มาลัยเคลื่อน สำหรับพานพุ่มนะครับตรงปลายก็จะมี มาลัยซี่ดอกรักนะครับ ประดับด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ จะมีมาลัยซี่ดอกรักล้วนนะครับอันเล็กๆประดับเหมือนกันกับพานธูปนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเสียบมาลัยตุ้มนะครับ กะระยะให้ ตุ้มอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ มาลัย ตุ้มใส่พาน พุ่มแล้วก็นำมาใส่พานธูปเทียนด้วยนะครับ เสียบมาลัยตุ้มเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็คือทำการร้อยโยงนะครับ โยง ตัวสายดอกรักหรือเฟื่องดอกรักนะครับ อันนี้ช่างทีก็กำลังกำหนดจุดนะครับโดยใช้ลวด ตัวยูนะครับปักลงไป ลักษณะนะครับจะเป็นลวดตัวยูเล็กๆตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับ ปักแล้วก็ร้อยโยงสายดอกรักนะครับ นี่นะครับช่าง ทีก็กำลังร้อย สายดอกรักหรือเฟื่องดอกรักนะครับใส่ เข้าไปในพานนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ในชั้นแรกก็ร้อยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นการร้อยดอกรักในชั้นที่2นะครับ เมื่อร้อยตัว สายดอกรักเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการติดอุบะนะครับ อันนี้จะเป็นอุบะ ดอกข่ากุหลาบนะครับ แล้วก็ จะเป็นขั้วชบาสดนะครับ ใช้มุมละ3เส้นนะครับ แล้วก็ติดอุบะนะครับ ให้ครบทั้งสองพานนะครับ จากนั้นก็ทำการติดทัดหูนะครับ นี้นะครับ ทัดหูจะเป็นทัดหู ดอกรัก นะครับ ตรงกลางก็จะติดด้วยดอกบานไม่โรยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้สเปรย์แข็งนะครับ เคลือบเงาทั้งตัว มาลัยทั้งตัวใบตองนะครับ ให้เรียบร้อย ฉีดไปให้ทั่วเลยนะครับ จะทำให้งานของเราไม่เหี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลงานพานไหว้ครูที่เราทำมานะครับ ก็เป็นผลงานที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างเป้กับช่างทีนะครับ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจใน ให้ช่างเป้กับช่างทีในการทำงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ